ใกล้เข้ามาแล้วนะคะสำหรับการประชุมคณะกรรมการข้าราชการตำรวจแห่งชาติหรือกตร.เพื่อพิจารณาแต่งตั้งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนที่ สิบสี่ โดยโพสต์ตัวเต็ง สี่ แคนดิเดตที่สื่อเปิดเผยก่อนหน้านี้ตอนนี้ทางบิ๊กเด่นพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ได้นำวิสัยทัศน์ของรองผบตร.ทั้งสี่คนได้แก่พลตำรวจเอกรอยอิงคไพโรจน์พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานพลตำรวจเอกกิติรัตน์พันเพชรและพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลส่งถึงมือนายกรัฐมนตรีด้วยตัวเองแล้วตั้งแต่เย็นวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนก่อนจะมีการแต่งตั้งในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนนี้ และวันนี้นะคะก็จะขอพาทุกคนไปทำความรู้จักบิ๊กต่อพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลรองผบตรหนึ่งในสี่แคนดิเดตผบตรกับเจ้าของฉายามือปราบสายธรรมะที่เคยเป็นพนักงานบริษัทน้ำมันก่อนจะผันตัวมาสู่การเป็นตำรวจยศใหญ่ในวันนี้ สำหรับพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลมีชื่อเล่นว่าต่อหรือบิ๊กต่อเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยเจ็ด เป็นชาวจังหวัดเพชรบุรี เป็นน้องคนเล็กในบรรดาพี่น้องทั้งหมด ห้า คน และเป็นน้องชายของพลอากาศเอกสถิตพงษ์สุขวิมล ราชเลขานุการในพระองค์และเลขาธิการพระราชวัง สำหรับประวัติการศึกษา บิ๊กต่อจบการศึกษาในระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนโยธินบูรณะระดับปริญญาตรีจากคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เป็นสิงห์แดงรุ่นที่ สามสิบแปด ปริญญาโทศิลปศาสตร์บัณฑิตจากมหาวิทยาลัยศรีปทุม ประวัติการทำงานเคยเป็นพนักงานบริษัทน้ำมันคาวเทค เจ็ด ปีก่อนตัดสินใจลาออกสอบตำรวจและในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ก็เข้ารับราชการตำรวจก่อนเข้าหลักสูตรการฝึกอบรมผู้มีวุฒิทางด้านนิติศาสตร์รัฐศาสตร์รัฐประศาสนศาสตร์เพื่อบรรจุแต่งตั้งเป็นข้าราชการตำรวจชั้นสัญญาบัตรรุ่นที่สี่ซึ่งเป็นรุ่นเดียวกับวันอยู่บำรุง ส่วนเส้นทางการเป็นตำรวจเริ่มต้นทำงานในตำแหน่งรองสารวัตรกองกำกับการสายตรวจปฏิบัติการพิเศษ หนึ่งเก้าหนึ่ง ก่อนโยกย้ายมาเป็นรองสารวัตรที่กองปราบปรามก่อนขึ้นเป็นสารวัตรที่ตำรวจท่องเที่ยวและถูกโยกกลับมาเป็นสารวัตรกองกำกับการปฏิบัติการพิเศษกองปราบและได้ขึ้นเป็นรองผู้กำกับผู้กำกับการปฏิบัติการพิเศษและรองผู้บังคับการปราบปรามตามลำดับ และในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ก็ได้ขยับขึ้นนั่งเก้าอี้ผู้กำกับการเป็นครั้งแรก และก็ใช้เวลาเพียง สี่ ปีกับ สาม เดือนเศษเลื่อนจากผู้กำกับการยศพันตำรวจเอกเป็นผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางยศพลตำรวจโท ซึ่งปัจจุบันนะคะ บิ๊กต่อก็ดำรงตำแหน่งรองผบตร.รับผิดชอบในส่วนของการเป็นหัวหน้าศูนย์ปราบปรามการละเมิดทรัพย์สินทางปัญญา ศูนย์บริหารงานป้องกันปราบปราม ศูนย์ปราบปรามการลักลอบตัดไม้ทำลายป่าทรัพยากรธรรมชาติ ศูนย์ปราบปรามการโจรกรรมรถยนต์ และศูนย์ป้องกันและปราบปรามการแข่งรถในทาง ในระหว่างการรับราชการพลตำรวจเอกต่อศักดิ์ได้รับฉายามือปราบสายธรรมะและโรโบคอปสายบุญ เนื่องจากบรรดาสื่อมวลชนสายอาชญากรรมตำรวจขนานนามให้ จากภาพที่พลตำรวจเอกต่อศักดิ์มักจะเป็นนายตำรวจที่ใช้หลักธรรมในการทำงาน และเดินสายปฏิบัติธรรมตามสถานที่ต่างๆ นอกจากนี้พลตำรวจเอกต่อศักดิ์ยังได้ใช้หลักรัฐศาสตร์มาบริหารงานโดยในระหว่างดำรงตำแหน่งผู้กำกับการคอมมานโดก็ได้จัดระเบียบหน่วยงานใหม่และเน้นสวัสดิการให้ลูกน้องจึงทำให้พลตำรวจเอกต่อศักดิ์เป็นที่รักของลูกน้องจำนวนมาก